สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของ Angel Eyes นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมภ์ หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ อาจจะมาช้ามากๆนะคะ สำหรับรอบนี้ ก็ Angel Eyes ก็เชื่อว่าความรักนะคะ ก็เป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเราทุกคนนะคะ ก็ให้การรับชมคลิปของแต่ละท่านนะคะ ก็คือว่าให้มองว่ามันเป็นแนวทางนะคะ ถ้าหากว่าเจอสถานการณ์เหล่านี้ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเจอเนี่ย เราจะได้มีการเตรียมตัวล่วงหน้านะคะ ว่าจะต้องทำตัวยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ใบแรกนะคะ The High Priestess Knight of Swords สองเหรียญนะคะ สองดาบ The Wheel Knave of Chalice นะคะ ถ้วยนะคะ Strength หกคทา Temperance แล้วก็ไพ่ใบที่สิบนะคะ The Emperor อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ สำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในอดีตของคุณนะคะ ชาวราศีกุมในเรื่องของความรัก ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คุณ คุณยังมีความเหมือนแบบยังคำนึงถึง หรือว่ายังคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนยังนึกถึงความรักครั้งเก่าที่ผ่านมาของคุณนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับคุณกำลังจะต้องแบบตัดสินใจ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณจะ จะคิดถึงเขาแบบตลอดแบบนี้ไม่ได้นะคะ ในความรู้สึกมันอาจจะมีความขัดแย้งกันเองภายในจิตใจของตัวคุณนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เหมือนกันนะคะ คุณยังคงแบบมีการนึกถึงความรักครั้งเก่าเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนรักเก่าหวนกลับมาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องตัดสินใจที่ว่าจะให้ ให้ความรักครั้งเก่ามันเข้ากลับมาหรือเปล่า หรือว่าคุณควรที่จะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณนะคะ อันนี้สิ่งที่ผ่านมาของคุณนะคะ เหมือนคุณกำลังจะต้องตัดสินใจ ส่วนตัวในปัจจุบันก็คือ The High Priestess แล้วก็ Knight of Swords นะคะ The High Priestess นั่นก็คือว่า เอาล่ะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาของคุณ เหมือนว่าคุณได้เลือกแล้วนะคะ ก็ คุณก็จะ รู้สึกเหมือนกับว่าคุณ คุณเลือกที่จะอยู่กับความรักครั้ง ทางขวามือของในรูปในไพ่นะคะ อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ ที่ ที่มันอาจจะดีขึ้น และคุณก็รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า เหมือนกับว่าในอดีตที่คุณยังแบบหวนคิดถึงคนรักเก่าเนี่ย คุณก็อาจจะปล่อยเขาไว้ข้างหลัง อาจจะลืมตัดสินใจที่ว่าแบบ ลืมเขาไปละกัน ขออยู่กับปัจจุบันกับคนปัจจุบัน แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดก็เช่นกันนะคะ เมื่อแบบคุณรู้สึกว่าอดีตความรักที่มันเคยดีของคุณ แล้วคุณก็ตัดสินใจแล้วว่าคุณก็จะอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็พร้อมที่จะ พุ่งไปข้างหน้านะคะ หรือว่าก้าวต่อไปข้างหน้านั่นเองนะคะ ใบที่สามของคุณนะคะ อันนี้เป็นใบบ่งบอกถึงอนาคตนะคะ สองเหรียญนะคะ นั่นก็หมายถึงความไม่แน่นอน สถานการณ์บางอย่างจะเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามาให้คุณเลือกอีกครั้งนะคะ อาจจะมัน มันอาจจะมาจากส่วนลึกข้างในจิตใจของคุณเองนะคะ ที่ ที่ยังไม่ค่อยมีความมั่นคงนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว และคนที่ยังไม่มีคู่เช่นกันนะคะ คุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า แต่ว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างทำให้คุณไขว้เขว อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ถ้าหากว่ามีเรื่องเข้ามาให้ ให้คุณคิดหรืออะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นราชาของถ้วยนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ คุณก็จะมีโอกาสนี่แหละเข้ามานะคะ รู้สึกว่าจะมีคน ที่แบบ เหมือนพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาหาคุณทั้งคนที่มีคู่อยู่แล้ว และคนที่ยังไม่มีคู่ ทีนี้เหมือนกับว่าการเข้ามาของเขาอ่ะ คุณก็ต้องเลือกเหมือนกันนะคะ ว่าคุณจะเลือกที่จะ ฉวยหรือว่าจะปล่อยนะคะ เพราะในไพ่ใบนี้ค่ะ คุณก็จะเห็นว่ามีถ้วยที่ผู้ชายคนนี้ถืออยู่ แล้วก็เป็นถ้วยที่อยู่ข้างๆ นั่นหมายความว่า คุณจะรักเผื่อเลือกหรืออะไรแบบนี้ คุณก็อาจจะต้องระวังนะคะ ถ้าหากว่ามันเข้ามา มันอาจจะมีปัญหา ในอนาคตของคุณได้นะคะ แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ The Emperor ในอนาคตนะคะ มันก็คือไพ่ของพระราชานะคะ อาจจะหมายถึงว่าถ้าในเรื่องของความรัก ถ้าคุณ ถ้าคุณเลือกที่จะรักใครสักคนแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่นะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะรักเขาไปแล้วเนี่ยนะคะ การที่คุณ ซื่อสัตย์หรือว่ามั่นคงกับเขาเพียงคนเดียวอ่ะ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเผื่อเลือกหรือว่ามีสองคนขึ้นไป นะคะ ความวุ่นวายมันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นในพระราชาคน ในไพ่ของ The Emperor นะคะ คุณก็จะเห็นว่ามีคนที่อยู่ข้างหลังสองคนเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นไปได้ว่าการที่คุณอาจจะมีการคบซ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะนำมาสู่ปัญหา ต่างๆ เหมือนกับพระราชาที่อาจจะต้องแบบ มีภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือว่ามีภาระมีเรื่องราวมากมายที่จะอาจจะทำให้คุณปวดหัวได้นะคะ ไพ่ใบที่เจ็ดของคุณนะคะ The Strength ความเข้มแข็งจากข้างในนะคะ ความเข้มแข็งเนี่ย มันต้องมาจากส่วนลึกข้างในของคุณ เพราะบางครั้งเนี่ยสถานการณ์มันทำให้คุณไขว้เขว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การที่ตัวเองจะเข้มแข็งได้เนี่ยมันก็ต้องมี หลักนะคะ ให้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ มันจะมีรัก ที่งอกเงยขึ้นมา อาจจะไม่ใช่คนเดียว อาจจะมีคนอื่นเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากให้มันมีปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายหลัง คุณก็ต้องมีความเข้มแข็งข้างในใจตัวคุณนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าต้องเลือกอะค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่หกคทาหรือว่าไม้หกอันนะคะ คุณก็จะเห็นในไพ่ นะคะ ดอกไม้ ต้นไม้ต่างๆที่มันงอกเงยขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเข้ามาหาคุณน่ะ มันก็ มันดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่สวยงาม แต่แท้จริงแล้วนะคะ คุณก็จะเห็นว่ามันคือไม้ข้างบนพร้อมที่จะเสียบแทงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่มันสวยงาม มันก็อาจจะแฝงไว้ด้วย ความเจ็บปวดที่อาจจะเข้ามาหาคุณเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ ภายในจิตใจของคุณนะคะ ได้ไพ่ The Temperance หมายถึงว่าต้องการที่จะบาลานซ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ คุณต้องการที่จะ เหมือนพยายามที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น ถ้าหากว่า สำหรับคนที่มีคนรักมากกว่า หนึ่งคน นะคะ คุณพยายามที่จะบาลานซ์สถานการณ์ ไม่รู้แล้วนะคะว่าคุณบริหารจัดการยังไง เพื่อที่จะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ปัญหาหนักมันจะก็จะอยู่ที่ตัวคุณน่ะนะคะ คุณมีความพยายามที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วอะ มันอาจจะมีปัญหาอะไรที่พร้อมจะงอกเงยขึ้นมาเสมอ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ การที่มีคนเข้ามาให้คุณนะคะ ในไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือก แต่คุณก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีการเข้ามาในแบบที่แบบดูดีและสวยงามอะค่ะ มันอาจจะมีอะไรแฝงไว้อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ความพยายามความตั้งใจดีของคุณที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องระวังการที่คุณอาจจะเข้าไป เป็นคนที่สองของใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังให้ดี คิด ใช้ ให้ใช้ความมีเหตุมีผลแล้วก็ความความถูกต้องอะค่ะ นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The Temperance เข้ามามันอาจจะต้องบาลานซ์ทั้ง เอ่อ ความคิดเหตุผลแล้วก็พวกจริยธรรมจิตใจอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ ความรักของคุณอาจจะดีขึ้นนะคะ หรือความรู้สึกของคุณดีขึ้น ต่อไปอาจารย์จะเปิดไพ่อีกสามใบนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ในเรื่องของความรัก เพื่อจะดูว่าสถานการณ์ของคุณ confirm นะคะ Two of Water a relationship that continues to grow closer นะคะ ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะเหมือนแบบมีความแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความรักกันมากขึ้น forgiveness นะคะ การให้อภัย positive resolution of the conflict หากมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ใช้วิธีการที่เหมือนกับว่าให้คิดบวกกับสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ แล้วก็แก้ไขให้สถานการณ์เหล่านั้นมันดีขึ้นไปในทางที่ดีนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ The Emperor ได้ไพ่ The Emperor มาสองใบนะคะ นั่นหมายถึงการจัดการของคุณนะคะ การจัดการของคุณ ถ้าหากว่าคุณมีคนรักมากกว่าหนึ่งคน แน่นอนว่าภาระหนักอึ้งก็จะมาตกอยู่ที่ตัวคุณนะคะ อันเนี้ยมันก็บ่งบอกได้ว่า เอ่อ ถ้าคนรักที่มากกว่าหนึ่ง มันก็ต้องอยู่ที่การบริหารจัดการของคุณเองนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าคุณได้รับการยอมรับจากคน คนรักคนที่หนึ่งของคุณแล้ว แล้วคนที่สองที่เข้ามา คุณก็ มันก็อยู่ที่ตัวคุณอะนะคะ ว่าคุณจะบริหารจัดการยังไง แต่ว่ามันก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาในภายหลัง แต่ถ้าคุณจัดการดีนะคะ เคลียร์กันทั้งสองฝ่าย มันก็อาจจะไม่มีปัญหา แล้วก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะคะ เพราะในนี้ก็เขาพูดถึง organization a logic structure and discipline leadership ความเป็นผู้นำนะคะ ความเป็นผู้นำการจัดการ logic ต่างๆนะคะ การบริหารจัดการภายในครอบครัวของคุณ อันนี้มันสำคัญนะคะ แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ Ace of Earth Inflow Abundance Promising Business Adventure Important Document or Contract นะคะ ในเรื่องของ Ace of Earth นะคะ คุณก็จะเห็นว่าเหมือนคล้ายๆกับไพ่ The Emperor นะคะ เพราะว่าการจัดการนะคะ การจัดการต่างๆ เนี่ยค่ะ ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากตัวคุณ แต่ถ้าคุณมีการบริหารจัดการได้ดี มันก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ก็พูดยากเนาะ ถ้าสมมุติว่าแบบคุณมีคนรักมากกว่าหนึ่ง แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ก็ให้ ให้ ให้ระวังให้ดีนะคะ ก็ให้จัดการตัวเองให้ดีเช่นกันนะคะ เพราะว่าบางทีคนที่อาจจะ สนใจคุณหรือพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ มันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเหมือนรู้จักกันมากขึ้น เข้าใกล้กันมากขึ้นนะคะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูดีๆนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามแต่แฝงด้วยอะไรบางอย่าง ต่อไป Angel จะเปิดไพ่อีกสามใบนะคะ ซึ่งจะเป็นข้อเสนอแนะ หรือว่าเป็นคำแนะนำให้กับคนที่มีคู่และคนที่ยังไม่คู่ไม่มีคู่ชาวราศีกุมภ์นะคะ เพื่อเป็นข้อเสนอแนะให้ความรักของคุณมันยาวนานมากยิ่งขึ้น Rest and relaxation is essential นะคะ We all have a fundamental needs to take a break. ถ้าหากว่ามันเหนื่อยเกินไปนะคะ ก็ควรที่จะพักบ้างนะคะ พักหรือว่าผ่อนคลาย ถ้าเป็นในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่บางทีเนี่ย ถ้ามากกว่าหนึ่งนะคะ มันก็จะสร้างความปวดหัวสร้างความอะไรให้คุณก็หลายๆอย่างแหละเนาะ แต่ว่าคุณก็ต้องพักบ้างนะคะ เพื่อที่จะคิดอะไรต่อไปข้างหน้าว่าความรักของคุณมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็จะเห็นได้ในภาพที่มีปลาว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีเหมือนเทพเจ้าเลยเนาะ โพไซดอน เนี่ยค่ะ จะก้าวต่อไปข้างหน้ายังไงนะคะ ในท่ามกลางสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอน บางทีเนี่ยก็ต้องพักเพื่อที่จะหยุดคิดสักนิดนะคะ ว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ย มันควรจะไปในทางไหน หรือว่ามันควรจะจัดการยังไงนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ก็เช่นกันนะคะ ก็คุณก็อาจจะลองคิดนะคะ พักในที่นี้ก็หมายถึงว่าพักสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะคิดไตร่ตรองสถานการณ์ต่างๆ หรือว่าคนที่เข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ Spiritual connection นะคะ การเชื่อมต่อกันทางจิตวิญญาณ The relationship has a connection that goes beyond this lifetime นะคะ การเชื่อมต่อระหว่างคนที่คุณรักกับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็อาจจะเชื่อมต่อกัน การที่คุณอาจจะมีใครมากกว่าหนึ่งคน ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกลิขิตขึ้นมา หรือว่าเป็นการกระทำของตัวคุณเองเนี่ย อืม มันก็ยังคงดำเนินต่อไปอะนะคะ แต่ถ้ายังไงคุณก็ต้องใช้หลักการและเหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ Love makes the difference. Love can help heal past hurt and provide a sense of security, self-worth and importance นะคะ ความรักสามารถสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้น ความรักสามารถรักษาเยียวยาอดีตที่ผ่านมาได้นะคะ แล้วก็ มันทำให้รู้สึกมีความปลอดภัย ชีวิตมีคุณค่าและมีความสำคัญมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่คุณจะให้ความรักกับใคร หรือว่าคุณที่ได้รับความรักจากใครแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ความรู้สึกของคุณ มัน มันดีขึ้นนะคะ ถ้าคนที่เป็นโสดนะคะ แล้วคุณยังคิดถึงไออดีตนะคะ ถ้าคุณมีความรักครั้งใหม่นะคะ ความรักครั้งใหม่ก็จะช่วยเยียวยาคุณให้ดีขึ้น มันจะสร้างความรู้สึกที่แตกต่างให้กับคุณ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว การใส่ใจคู่ของคุณนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าเหมือน จะมีใครกลับมาในชีวิตของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักที่คุณมีให้เขา หรือว่าความรักที่คุณแสดงออกต่อเขาเนี่ย มันก็ทำให้คนคนนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกคิดไปไกลได้อีกนะคะ ทำให้เขารู้สึกมีความหวังขึ้นมา แต่ว่าคุณก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะว่า อืม ปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ต่อไป Angel จะเปิดไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ สำหรับข้อความที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเรื่องของความรักในเดือนมีนาคมนี้นะคะ Breathe นะคะ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆเข้าไป หายใจเหมือนกับให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราหายใจเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะ มันเหมือนเป็นการเชื่อมต่อระหว่างโลกภายนอกกับภายในตัวเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มีสติไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ ให้มีสติอะค่ะ อัน ไพ่ใบนี้เขาบอกมานะคะ ก็มันเป็นคำที่ค่อนข้างจะอธิบายยากนะคะ ถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีคนอื่นเข้ามาในขณะที่คุณกำลังมีคนรักอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณมีสติ มีเหตุและผลนะคะ เพราะไม่งั้นปัญหามันก็จะเกิดขึ้นตามมา แล้วก็สุดท้ายมันก็อาจจะ มันก็อาจจะไม่มีใครได้ผลประโยชน์อะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ใส่ใจตัวคุณเอง แล้วก็ความรู้สึกของตัวคุณเช่นกันนะคะ สรุปเลยก็คือว่าในเรื่องของความรักของชาวราศีกุมภ์สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณก็จะมีคนเข้ามาหาคุณเหมือนกัน แต่คนที่เข้ามานั้นนะคะ บางทีเนี่ยเขาดูภายนอกอาจจะดี แต่ว่ามันก็มีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ข้างใน ทีนี้ตัวคุณเนี่ยก็พยายามที่จะบาลานซ์ความรู้สึกให้มันสมดุลนะคะ อย่างเช่นความรู้สึกนึกคิดหรือว่าความ เอ่อ มีเหตุมีผลนะคะ คุณก็ต้องใช้ทั้งสองอย่างในการตัดสินใจนะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วสรุปเลยก็คือว่า คุณอาจจะมีคนที่เข้ามาเหมือนคนรักเก่ากลับมาหาคุณนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะปล่อยให้เขาเข้ามาหรือไม่นะคะ คุณอาจจะรู้สึกยับยั้งชั่งใจ หรืออาจจะเก็บไว้ทั้งสองคน อันนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าคุณจะเก็บไว้ทั้งสองคน มันก็ต้อง ความลำบากอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มีสติ มีสติ มีเหตุและผลนะคะ อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง มันก็จะไม่นำพามาสู่ เอ่อ ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ หากมีข้อเสนอแนะ หรือต้องการจะให้ปรับปรุงนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าสามารถแอดไลน์เข้ามาได้